สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ จะมาทำนายในส่วนของเดือนกันยายนของราศีสิงห์ ราศีกันย์ ราศีตุลและราศีพิจิกค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันก่อนในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก ไพ่อยากบอกอะไร ค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินมองว่ามีคนคอยช่วยเหลือ มีคนอุปถัมภ์ มองว่าการเงินดีนะคะ เพราะว่า สามหก ก็เป็นในส่วนของคู่มิตรได้ มีกับเงินกับทองค่ะ ในเรื่องของการงาน การงานก็คือมองว่ามีโอกาสที่ว่างานที่ทำอยู่เนี่ยเป็นงานทำชั่วคราว ทำแล้วก็เดี๋ยวผ่านไปนะคะ มีโอกาสที่ว่าคนอื่นจะแนะนำงาน หรือมีโอกาสที่จะเจองานอื่นๆต่อๆไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ ในเรื่องของความรัก ท่านที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ ก็มองว่ามีโอกาสอยู่กันจนแก่เฒ่า มีความสุขค่ะ ส่วนท่านที่ยังไม่มีเนี่ย คุณกำลังรอเจอคนที่ใช่ เพื่อที่จะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่านะคะ ก็ขอให้เจอคนนั้นไวๆนะคะ แต่ทีนี้เห็นไหม ภาพข้างๆมันเดินผ่าน เพราะฉะนั้นมันเหมือนว่าอาจจะเคยเจอกันแล้ว แต่ยังไม่ได้หันมาสนใจปิ๊งปิ๊งนะคะ เท่านั้นเอง ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่าคือคนนะคะ บางครั้งเราก็ต้องมีในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ เพราะบางครั้งเรามองว่าเขาดีแต่อันนั้นคือฉากหน้า แต่ความเป็นจริงอะค่ะ เราก็ต้องดูเรื่องของจิตใจ แล้วก็ลึกๆคบกันยาวๆ แล้วก็ดูในเรื่องของเวลาเราลำบาก หรือว่าเรามีปัญหา ถ้าไปไปด้วยกันได้ ถ้าดีก็ดีด้วยกัน ถ้ามีปัญหาก็ช่วยกันแก้ไขอย่างนั้นจะดีกว่า อันนี้ไพ่จริงๆขึ้นว่าคนน่ากลัวกว่าผีนะคะ ดังนั้นก็คือต้องระวังคนอืม เห็นปะ คนถือดาบพร้อมแทง แต่ผีให้ดอกกุหลาบคุณนะคะ ดังนั้นก็คือขอพรในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วย รวมถึงวิญญาณที่อยู่คุ้มครองคุณค่ะ ของราศีสิงห์ อุ๊ย ราศีสิงห์ได้สิงโต ได้เสือพอดีเลยอ่ะเนาะ อืม เสือให้โชค สิงโตให้โชคค่ะ อ่า ต่อไปราศีกันย์ค่ะ ราศีกันนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ย มีโอกาสที่ว่าจะ เอ่อ จบความสัมพันธ์กับหุ้นส่วน หรือจบความสัมพันธ์กับคนที่เคยช่วยเหลือได้ด้วย ดังนั้นการเงินนี่เป็นช่วงที่อาจจะรู้สึกว่าต้องเด็ดเดี่ยว ต้องทำคนเดียวนะคะ ดังนั้นต้องลุยหน่อยนะคะ ชาวราศีกัน ในเรื่องของ การงาน การงานนะคะ บางครั้งมันอาจจะมีเรื่องของการเก็บความลับ การไม่พูดจาไม่พูดคุย บางครั้งก็รู้สึกอึดอัด รู้สึกหนักเหนื่อยบ้างนะคะ ช่วงนี้ ส่วนความรักค่ะ ความรักท่านที่มีอยู่แล้ว จะเป็นช่วงที่อาจจะรู้สึกแบบนั่งเฝ้าคอยวันเวลา นึกถึงวันสำคัญให้จะปีใหม่แล้วนะ จะวันเกิดแล้วนะ จะได้อะไรหรือเปล่า จะประเภทนี้มากกว่านะคะ คุณให้ความสำคัญกับสิ่งดีๆที่ กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็รอคอย ส่วนท่านที่ยังไม่มีก็มองว่าคุณก็อยากจะเจอคนที่ใช่เหมือนกัน เช่นอาจจะดูในส่วนของวันที่มีการนัดท่องเที่ยวกับบริษัทก็ได้เที่ยวกับเพื่อนฝูง หรือมีวันสำคัญต่างๆที่ไปไปนู่นไปนี่ก็อาจจะเจอตรงจุดนั้นได้ด้วยค่ะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่า อันนี้ก็คือ ต้องระวังเรื่องของความใจร้อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ มีในเรื่องของความมั่นคงมั่นใจเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ คือให้อาศัยความตรงนี้แหละ เพราะว่าจริงๆไพ่ตัวนี้ก็คือของขึ้น แต่มันคือเสือถูกต้องปะก็มีในเรื่องของพลังอำนาจนะคะ ที่คอยช่วยเหลือที่คอยดูแลได้ด้วย รวมถึงจริงๆคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ มีความคิดเป็นของตัวเอง อาจจะดื้อเงียบๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะเสือออกหากินกลางคืนแล้วก็ใช้วิธีการซุ่มจับสัตว์กิน ค่ะ ค่ะเรามาต่อในส่วนของราศีตุล ค่ะราศีตุลนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินเขาบอกให้รอก่อนเลย อ่ายังเป็นช่วงที่จังหวะเหมือนกับบางครั้งโดดเดี่ยว รู้สึกอ้างว้าง ต้องรอ แต่ในเรื่องของการงาน คุณมีคนคอยช่วยเหลือนะ นี่คือบริวาร เห็นปะ เนี่ย ไพ่คำว่าบริวารขึ้น อืม เพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะมีอะไร ถ้าใครทัก ใครถาม ใครพร้อมจะช่วย ใครพร้อมจะอาสา รับได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นการงานก็คือ คือเอาง่ายๆมันจะไม่รอได้ไง คุณนอนอยู่เห็นปะ งานแทนที่จะไปทำไม่ทำ นอน นี่ เงินมันถึงรอไง เพราะฉะนั้นตื่นนะจ๊ะ ใครพูดใครอะไรเชื่อฟังเขาบ้าง ในเรื่องของ ความรักท่านที่มีอยู่แล้ว โอ้ เจอคู่ดีนะคะ ช่วยส่งเสริมกันและกัน ก็คือมีในเรื่องของมีเงินทอง อ่า มีทรัพย์สินได้ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆหอมรอมริบ ส่วนท่านที่ยังไม่มีค่ะ ก็มีโอกาสเจอคนที่มีเงิน มีทรัพย์สมบัติมาจีบมาทำความรู้จักได้ค่ะ ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่า อ่า นี่ แต่ก่อนรถคันนี้มันมีผี อาจจะมีแบบวิญญาณสิง นี่คือแก้อาถรรพ์ เขาเรียกว่า เนี่ย แก้อาถรรพ์เห็นปะ ปกติโบกรถ อ่ะ อันนี้ก็คือว่าให้พระไปสวดมนต์ไปรดน้ำมนต์ ให้พระเจิมรถหรืออะไรก็ได้เป็นสิริมงคลนะคะ มองว่า สิ่งที่ไม่ดีก็คือว่าจะผ่านพ้นไปได้ค่ะในเดือนกันยายนนี้ ใน ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ชาวราศีตุล ค่ะ ต่อไปชาวราศีพิจิกนะคะ ค่ะชาวราศีพิจิกในเรื่องของการเงินมองมีคนคอยช่วยเหลือเป็นหุ้นส่วนเป็นในส่วนของฝั่งตรงข้ามคู่ก็ได้นะคะคู่ชีวิตก็ได้ด้วยเพราะนี่คือความสัมพันธ์เห็นปะเป็นในเรื่องของดวงสมพงษ์เนี่ยจะเจอคนที่คอยช่วยเหลือเรื่องการเงินได้ด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีฐานะเพราะนี่คือหงส์มังกรใช่ไหมอืมที่ผูกพันกันละกันนะคะดังนั้นคนที่เป็นหงส์มังกรได้ก็ต้องมีระดับระดับหนึ่งค่ะ ในเรื่องของ การงานการงานมองว่ามีโอกาสที่จะออกที่จะจบกับความสัมพันธ์เอ่อไม่ว่าจะเป็นงานที่ผูกพันกันก็ได้ด้วยเช่นกันเขาเรียกว่าไปแบบตัดเลยอย่างนั้นได้ด้วยนะคะหรือแม้แต่งานบางอย่างถ้ามีปัญหาหรือมีดีลมีอะไรกันก็จะจบเลยค่ะในเดือนกันยายนนี้ ค่ะในส่วนของ ความรักท่านที่มีอยู่แล้วต้องระวังเรื่องของการพูดจาเรื่องของการใจร้อนเรื่องของการใส่อารมณ์ค่ะต้องใจเย็นๆท่านที่ยังไม่มีคนรักนะคะก็จะมีในเรื่องของ การพูดจาเนี่ยมันอาจจะต้องทำให้อ่อนโยนอ่อนหวานเพื่อที่จะเจอใครๆเข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยได้ด้วยนะคะ เออแล้วก็เวลาพูดอะไรก็ต้องมีแบบน้ำผึ้งบ้างนะคะอย่าแข็งเกินเท่านั้นเอง รวมถึงไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าคุณเป็นคนเก็บเงินเก่งได้ด้วยเขาเรียกว่าถ้าเก็บจะมีแต่ถ้าไม่เก็บนี่แบบโอ้ยใช้เก่งเหมือนกันอย่างนั้นนะคะดังนั้นคือการที่เราเก็บเงินเก็บทองจะทำให้ว่าคุณมีเงินมีทองได้ด้วยบางครั้งอาจจะคิดพิจารณาก่อนการซื้อเท่านั้นเองนะคะโดยรวมก็ยังโอเคเนาะเพียงแต่ต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจาแล้วก็การที่ว่าแบบตัดเป็นตัดตายกับใครนะคะ ค่ะต่อไปในส่วนของชาวราศี โอ้โอยังค่ะ เดี๋ยวอันนี้พึ่งขอเป็นในส่วนของคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันนะคะพึ่งก็ฝากติดตามในส่วนของเพจนะคะ YouTube แล้วก็ TikTok ดูดวงผึ้งน้อยด้วยขอให้ทุกท่านนะคะชาวราศีสิงห์ราศีกันย์ราศีตุลแล้วก็ราศีพิจิกมีแต่ความสุขความเจริญนะคะในเดือนกันยายนขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ